นี่นะคะ เราก็เดินไปหน้าบ้านป้าแตนนะคะ นี่นะคะก็ เช้าๆนะคะ ทุกคนก็นี่เห็นไหมก็มายืนอยู่หน้าบ้านป้าแตนนะคะ
เอาเป็นว่าใครอยากสั่งครีมอ่ะ ทักไป
วันที่15กันยาค่ะ
โอ้วันที่16ค่ะ
พี่โปโปสวัสดีค่ะ
นี่นะคะเราไปดูปู่ปาริจิตกันนะคะ นี่นะคะเราก็เห็นไหมคะปู่ปาริจิตนะคะ เป็นไงคะตอนเช้าสวยงามเนาะใน FC นะที่เรามาเจอนะคะ ไปด้านนี้ดีกว่านะคะเพราะมันจะมองเห็นวิวกว้างนะคะ นี่นะคะคุณกันหลงนะคะคุณ TTAA นะคะเนาะ ก็ไม่ทราบว่าย่อมาจากอะไรนะคะก็สวัสดีนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณประภาดาสวัสดียามเช้าค่ะแอดเฟื่องค่ะสวัสดีนะคะ ก็ทุกท่านเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะไม่ทราบว่ามีโฆษณาหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเช้าๆนะคะปู่ปาริจิตงดงามมากนะคะ อ๋อนะคะคุณกาหลงบอกว่ามีโฆษณาค่ะค่ะอ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะเนาะ อืม นะคะคุณกาหลงนะคะมีโฆษณาค่ะเนาะ ก็จริงๆแล้วนะคะพอเวลาเราขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ยนะคะเราก็จะต้องถามว่ามีโฆษณาไหมบางทีเราลืมเปิดสร้างรายได้อะไรเงี้ยนะคะบางทีก็ อ่ะไปติดพี่เขียวเนาะ <laughs> เนาะมันก็เลยแบบทำให้เราแบบโอ้ยบางทีแบบไลฟ์นะคะ FC แบบบางทีไลฟ์ไป ไลฟ์ไปเหมือนไลฟ์ทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีโฆษณาเนาะมันก็ไม่มีรายได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นในการไลฟ์สดนะคะทุกจริงๆแล้วในการไลฟ์สดน่ะ คือช่องที่ยังไม่เติบโตเขาก็จะไลฟ์สดกันเยอะนะคะแต่ถ้าช่องที่โตๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยไลฟ์กันนะคะ อ่ะ FC มาแล้วก็ทักทายกันคุยกันนะคะทำไมเงียบจังเลยนะคะ อาจจะถ่ายรูป คุณ FJDG ติดโฆษณาครับขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีหมอกนะคะวันนี้ไม่ค่อยมีหมอกนะเหมือนทุกวันนะคะทุกวันนี้หมอกจะลงจัดมากนะคะ คุณการหลงนะคะสวัสดีค่ะคุณ FJDG นะคะ เนาะก็ทักทายกันนะคะทักทายกัน เมื่อคืนนะแอดจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะเมื่อคืนนี้นะคะแอดว่าแอดจะอัดเพลงนะคะ แอดจะอัดเพลงนะคะ พอดีนะคะ พอดีเมื่อคืนนะคะแอดไปดูเช็คคลิปของแอดแต่ละคลิปอ่ะ คือมันโฆษณามันตกหล่นนะคะเนาะโฆษณามันตกหล่น เยอะนะคะแอดก็เลยแบบ เอางั้นก็ยังไม่อัดนะคะเนาะ ก็ร้องเพลงให้ FC เนี่ยแหละนะคะเนาะก็ไม่ได้ว่าร้องเพราะอะไรนะแต่ก็มันเหมือนเป็นคอนเทนต์ของเราเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ คุณ FJ นะคะ ก็ดีครับพี่กาหลงนะคะ คุณกาหลงรักยิ้ม หนีอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเข้าห้องน้ำอะไรก็ได้นะคะเนาะก็